หลางผิง อำลาทีมชาติจีนหลังจบโอลิมปิก สวัสดีครับมาพบกับช่างยอดกาฟิวบิวตี้สวยหล่อสั่งได้ ออกแบบทรงผมชายหญิงแต่ว่าชอบเชียร์วอลเลย์บอลทีมชาติไทย นายหญิงแห่งทัพอาหมวย ยืนยันจะประกาศอำลาทีมชาติ หลังจบโอลิมปิกเกมในปีหน้า หลางผิง หัวหน้าผู้ฝึกสอนวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติจีนเปิดเผยว่า เธอจะประกาศอำลาทีมชาติอย่างเป็นทางการหลังจบการแข่งขันโอลิมปิกเกม สองพันยี่สิบ ที่กรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่นในปีหน้า นายหญิงวัย ห้าสิบเก้า ปีตั้งใจจะประกาศเลิกคุมทีมชาติจีนหลังจบโอลิมปิกเกมในปีนี้ แต่เนื่องด้วยการระบาดของโควิด สิบเก้า ทำให้กีฬาแห่งมวลมนุษยชาติต้องเลื่อนออกไปปีหน้า ซึ่งเธอเองได้ตัดสินใจเลื่อนการอำลาทีมไปปีหน้าด้วยเช่นกัน ฉันไม่ได้คิดว่าจะเปลี่ยนใจในการเลิกคุมทีม หลางผิงกล่าว แต่ปัจจุบันเราต้องโฟกัสที่การซ้อมและเตรียมตัวก่อนโอลิมปิกเกมในปีหน้า เราต้องบอกตัวเองเสมอว่าปีหน้ามันจะเริ่มขึ้นแล้ว หลางผิงเป็นอดีตนักกีฬาทีมชาติจีนในยุค แปดสิบ ที่คว้าเหรียญทองโอลิมปิกเกมในปี หนึ่งเก้าแปดสี่ และคุมทีมชาติจีนครั้งแรกในระหว่างปี หนึ่งเก้าเก้าห้า ถึง หนึ่งเก้าเก้าแปด รวมทั้งคุมทีมชาติสหรัฐอเมริกาในปีพศคศ สองพันห้า ถึง สองพันแปด และกลับมาคุมทีมชาติจีนอีกครั้งในเดือนเมษายน สองพันสิบสาม เป็นต้นมา โดยผลงานที่ยอดเยี่ยมคือเหรียญทองโอลิมปิกเกม สองพันสิบหก และแชมป์เวิลด์คัพ สอง สมัยในปี สองพันสิบห้า และ สองพันสิบเก้า ชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งให้ยอดด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารวอลเลย์บอลทีมชาติไทยที่ยอดจะอัปเดตทุกวัน เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับสนับสนุนช่องโดยหมอกรการันตี ดวงชีวิต ดวงปี การเงิน การงาน ความรัก โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง เก้า ห้า ศูนย์ หก เก้า ห้า ดูดวงแบบสดๆ เชิญแอดไลน์ใต้คลิปได้เลยนะครับ